มอม มอม ขึ้นบ้านมาน่ะตัวเปียกแม่ว่า ไปเล่นอะไรมา ฮะ ดื้อเหรอ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนี่ย ตัวเปียกหืมหืม ขึ้นบ้านมาบ้านก็เปื้อนไง ไม่ต้องเลย ดูซิท้องเปื้อนไหม ดูท้องดิเปื้อนหรือเปล่า อ่ะดูดูดู อ่ะให้ดูก่อนให้ดูเห็นไหมนี่ไหนไหมเปื้อนนี่เปื้อนนี่ เปื้อนเนี่ยไปเล่นอะไรมา หืม ไปเล่นอะไรมาเปื้อน เปื้อนบ้านเนี่ย ทำไงเนี่ย หืม เปื้อนแล้วขึ้นบ้านเห็นไหมนี่ตัวเปียกไหมนี่ตัวเปียกนี่ตัวเปียก เปียกไปเล่นมาแล้วก็ขึ้นบ้านใช่ไหม หืม ไหน ยัง ลงข้างล่างได้แล้วไป หืม หืมหืมลงข้างล่างได้แล้วครับ ลงข้างล่างได้แล้วตัวเปียกอ่ะ ก็ตัวเปียก ไม่เอาไม่เอา เปื้อน ไม่เล่นด้วยหรอกหนูเปื้อน จะเดินตามทำไม ดูดิบ้านเปื้อน หืม ไม่ต้องตามไม่ต้องตามครับ อืมนั่งดีๆนั่งหล่อๆดูสินั่งหล่อๆเฉยๆได้ไหม หืม นั่งหล่อๆได้ไหม นั่งหล่อๆเฉยๆได้ไหมโอเคนั่งหล่อๆเฉยๆนะ นั่งหล่อๆเนี่ยอยู่เฉยเป็นไหมนี่หืมหืมหืม อยู่เฉยเป็นไหมครับ ไม่ต้องอ่ะแม่ไม่เล่นด้วยละ เนี่ย วุ่นวาย วุ่นวาย อ่ะหล่อยังไง หล่อยังไง อ๋อหล่อหล่อแล้วเหรอนี่ หล่อแล้วเหรอ หล่อตรงไหนนี่ ฮะหล่อแล้วเหรอ อ่ะยิ้มหล่อก่อน ยิ้มหล่อยิ้มหล่อยิ้มหล่อก่อน ยิ้มมาหล่อแล้วอู้หล่อแล้วเหรอ นี่หล่อแล้วเหรอ หล่อแล้วเหรอ อ๋อหล่อหล่อหล่อแล้วเหรอ ฮะ ยิ้มหล่อเหรอดูสิ รถถังชัดๆยิ้มหล่อกันยิ้มหล่อโอ้ยหล่อแล้วแม่ยิ้มฉุดๆแล้วนี่หล่อแล้วยัง ยิ้มหล่อ หล่อหรือยัง <laughs> โอเคไม่เล่นด้วยละ